สวัสดีจ้า มาอัปเดตเรื่องแผลค่ะ ครบ 7 วันแล้วไปตัดไหมเมื่อเช้า ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดู เพราะว่าขับรถด้วยถ่ายวิดีโอด้วยมันยากอะ่ะ มันขับรถยาก เดี๋ยวไปเฉี่ยวกับเขา ก็ยังห่อผ้าก๊อตอยู่เขายังไม่ให้โดนน้ำอีก 1 วัน เพราะว่าเขากลัวน้ำจะเข้าไปตรงรอยไหมอะแล้วแผลมันจะอักเสบ ก็เลยยังให้ห่อผ้าก๊อตเอาไว้ก่อน แล้วพรุ่งนี้ก็ยังไม่ให้โดนน้ำหรอก แต่ผ่านๆเช็ดๆถูๆล้างมือได้อยู่ แต่ก็ยังไม่อยากจะล้างนะ เพราะว่ารอยไหมที่เขาเย็บอะมันเป็นรู กลัวน้ำเข้าตรงนั้นแล้วมันจะอักเสบ คลิปหาเห็ดยังตัดไม่เสร็จยังไม่ได้ลงให้ทุกคนได้ดู เดี๋ยวรอตัดก่อนนะคะ ประมาณ 4-5 คลิปนี่แหละ เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วก็จะลงให้ดูนะคะ นี่ก็ไม่ได้มีอะไรบ้าง ก็มาอัปเดตว่าแผลตัดไหมแล้ว เริ่มหายแล้ว แล้วก็เรื่องคลิปหาเห็ด เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วก็จะลงให้ทุกคนดูนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผู้สาวบ้านๆสะใภ้ภูไทด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย